แมว โอ้โหทะเลาะ ถุงทองเอาขาออกไปหน่อย ถึงคิวถุงทองมั่งแล้ว ปิดปิด ปิด มันทำตาเหลือกแบบนั้นนะ ทำตาดีๆนะ อืม ออกงอ ซื้อถุงทอง มีตังไปก่อนนะ ถึงถุงเพชร ถุงทองเธอทำอะไรอยู่นะ ให้การหันมามองด้วย กินข้าวเหรออ๋อไม่ใช่ อย่าตกกับครูกันอีกนะ น้องมีตา น้องถึงทอง ไม่ใช่ ถุงทอง ถุงทองเธอทำอะไรนั่นน่ะ ถุงทองเธอทำอะไรของเธอ ถุงทอง จะอีถุงทอง มัน อยากออก เนี่ยอยากโกกันอีกนะ ไปที่ ของ อือหือ นอนสบายเลย ไม่ได้ นอนสบายเลย นอนสบายเลย สบายไหม สบายแน่เลย นอนสบายแต่เฉิบเลยนะมีตังค์ โอ้ย ไม่จับอ่ะ ไม่เอา จับแขน เอาถุงทองก็ได้ ขึ้นไปถุงทอง อืมถุงทอง อืม มีตังค์มั่ง อึ๊บ แบะ เอ้ย ขึ้นก่อน ถุงทองหาย อยู่นู่น บายจ้า